หลังจากที่แลกจากอ่าตัวพาร์ทมาเมื่อกี้ครับทุกคน เฮ้ย แล้วทำไมเป็นเม็ดส้มเลยฮะมัดเคผมยังเหลือเยอะอยู่ฮะทุกคน มันโกงมากเขาก็เลยเอาออกไปแล้ววันนี้ทำไมเขาถึงเอากลับมา คนถามว่าถ้าเกิดมันโกงจริงทำไมเขาถึงเอากลับมา เอากลับมาในร่างพาร์ทเพื่อให้คุณเติมซื้อไงฮะ โอเคไหม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนด้วยฮะ แล้วก็เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมก็ไปเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่จะเติมเกมเติมพาร์ทเติมทุกอย่างที่นั่นจบที่เดียวนะครับ ไปชมกันได้ฮะ เอาแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่เราจะต้องมารับพาร์ทกันแล้วนะครับว่า ซี บี ตัวนี้เราจะพอเอาไปแทนตัวที่มีอยู่ได้ไหมนะครับ ตอนแรกคิดว่าได้ ซี บี มาเยอะแล้วก็เลยว่าจะไม่เอาพาร์ทดีไหม แต่สุดท้ายนะครับ จะไม่ได้เอามาลองเล่นให้ทุกคนก็กระไรอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ตัดสินใจเรียบร้อยครับว่าจะเอาพาร์ทนะครับ แล้วก็มาลองตีแล้วเล่นกันนะครับ ว่าจะสามารถแทนได้ไหมแต่จริงๆผมบอกหลายคนแล้วว่าอ่า ซี บี ตัวเนี้ยมัน work นะครับ มัน work นะครับ ต้องบอกเลยว่า work มากนะครับ เพราะว่าด้วยพลังแฝงด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ การที่จะมี ซี บี อ่ามีพลังแฝงนะครับ และนี่ก็นี่ครับ Beckenbauer ครับ มาในเม็ดแดง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ให้เลยนะฮะตีเม็ดส้มขึ้น สิบห้า สบาย ๆ แล้วเล่นได้ยาว ๆ นะครับ เพราะว่าไม่มีจำหน่ายไม่มีขายนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า โอ วี อาร์ ของเขาก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ได้มาจากพาร์ทนั่นเองนะฮะ อ่ะเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราต้องออกไปแล้วเราเข้ามาใหม่เราจะเปิดได้ทั้งหมดนะฮะอ่าโอเคครับ โอเค เรียบร้อยฮะ ได้พาร์ทมาครบทั้งหมดแล้วก็ได้มาอ่าหนึ่งพันห้าร้อย FC point ด้วยนะครับ และ Beckenbauer ครับ ซี บี ของเรานะครับ ตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวไปตีขึ้นกันครับ เฮ้ย แล้วทำไมเป็นเม็ดส้มเลยฮะ มัดเคผมยังเหลือเยอะอยู่ฮะทุกคน Beckenbauer ของผมเป็นเม็ดส้มเฉยฮะ หลังจากที่แลกจากอ่าตัวพาร์ทมาเมื่อกี้ครับทุกคน เฮ้ย มันใช่เหรอวะ ขอย้อนเวลาไปดูก่อนหน้านี้ก่อนนะทุกคน เฮ้ย แล้วตีเม็ดเดียวติดเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย ตีเม็ดเดียวติดเลยฮะเม็ดส้ม โอ้โห มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะทุกคน ผมก็ตกใจไปว่าเออทำไมอ่ามัดเคผมถึงเหลือเท่าเดิม โอ้โห เป็นแบบนี้นี่เองฮะ แล้วก็ตีขึ้นเม็ดส้มเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราเอาไปลองดูกัน วันนี้อาจจะได้อ่าลองในโหมด Manager เพราะว่าเราอยากดู เอ ไอ มันสักหน่อยครับว่า ซี บี ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใครที่ลองแล้วนะครับ อย่าลืมเอามาคอมเมนต์กันสักหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง น่าใช้ยาวไหม แต่ส่วนตัววันนี้ได้เม็ดส้มมาแล้วต้องไปลองเองสักหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็มาสรุปกันท้ายคลิปว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Beckenbauer ไปดูกันนะฮะ มาดูกันครับ เราจะเอาอ่าตัว Beckenbauer เนี่ยมาใส่ทำอ่าตำแหน่งแทนเบิร์นนะครับ จริงๆเนี่ยผมตั้งใจอยู่แล้วว่า อ่าจะเอามาแทนนะครับ เพราะว่าเบิร์นเนี่ยจริงๆเก่งไหมผมต้องบอกว่ามันเก่งนะครับสำหรับเบิร์นนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเก่งมากนะครับ แต่ว่าด้วยความว่า ซี บี ผมมันล้นนะครับ ถ้าจะให้เลือกคานาวาโลนะครับ ซึ่งมันแลกอะไรไม่ได้นอกจากตีขายนะครับ เพราะมันเป็นเม็ดแดงอยู่นะครับ ผมก็ยังใช้เม็ดแดงอยู่นะครับ ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเบิร์นเนี่ยมันมันเป็นร้อยเก้านะครับ ผมก็จะเอาไปแลกแต้มเป็นจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับเรามาดูกันคร่าวๆสำหรับอ่า ซี บี ตัวใหม่ตัวพาร์ทนะครับ ไม่มีขายในตลาดนะครับ ตอนนี้ train ไปที่ สามสิบ เม็ดส้มนะครับ ได้ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วนะครับ ยังไม่ได้อัพแต้ม skill นะทุกคนนะ น่าจะเป็นกองหลังที่เร็วที่สุดในตอนนี้เลยหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่ามีกองหลังตัวไหนที่เร็วกว่านี้ไหมนะครับ อ่ะลองมาอัพแต้ม skill กันก่อน และแน่นอนครับแต้ม skill ผมอัพเป็นตั้งรับอยู่แล้วนะครับอ่าเราก็จะได้เซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกมมานะครับ และอีกอันนึงนะครับผมแนะนำให้อัพสภาพร่างกายนะครับเอาสภาพร่างกายไปเลยนะครับ มันได้ไหมได้พลังงานมาด้วยนะนะได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน อ่าได้ความแข็งแรงมานะครับ ได้ความแข็งแรงมา ประมาณนี้ฮะ ไป โอเคครับ หลังจากที่อัพอ่า skill ครบหมดแล้วนะครับ มันจะได้ตำแหน่ง ซี บี ซี ดี เอ็ม และก็ ซี เอ็ม ทุกคนฮะนี่มันเป็นตัวนักเตะที่โคตรจะคุ้มค่าและ มันคุ้มค่าจริงๆอะ <laughs> ถ้ามันคุ้มขนาดนี้เนี่ย นะครับโอ้โหดูฮะแล้วนี่ฮะหลังจากที่เราอัพแต้ม skill ครบแล้วนะครับ อืม การตั้งรับขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ สภาพร่างกายขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอ่าการส่งบอลการเลี้ยงบอลนี่แบบดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สมดุลก็บวกขึ้นมาเยอะมากนะค่อนข้างดีเลยนะครับการหม่งบวกไปอีกนะฮะเท่าที่มีก็เยอะอยู่แล้วการรับรู้เยอะมากนะครับตรงนี้โอ้โห stat ภายในมัน work หมดเลยนะครับแล้วก็โอ้โห work rate ปานกลางสูงมันเป็นอะไรที่ work มากนะครับนี่ก็เรียกว่ามันเป็นอ่าคุณสมบัติที่ขี้โกงมากที่เขาเอาออกไปนะครับเมื่อก่อนมันจะมีอยู่ในคานาวาโร่นะครับซึ่งก็เอาออกไปนะครับอ่ารู้สึกว่าจะมีที่ฟันไดตัวเก่าด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันมีมันโกงมากเขาก็เลยเอาออกไปแล้ววันนี้ทำไมเขาถึงเอากลับมาคนถามว่าถ้าเกิดมันโกงจริงทำไมเขาถึงเอากลับมาเอากลับมาในร่างพาร์ทเพื่อให้คุณเติมซื้อไงฮะโอเคไหม <laughs> get นะอาจจะได้ไม่มีคนถามอีกว่าถ้าเกิดมันโกงจริงเขาเอากลับมาทำไมเขาเอากลับมาในร่างพาร์ทเพื่อให้คุณเติมซื้อเพราะมันไม่มีขายนั่นเองนะครับแล้วก็มีส่งลูกไกลมีอ่าส่งลูกไกลแล้วก็ความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะครบแล้วแหละดีแล้วแหละนะครับเท้าก็ดีส่วนสูงก็ดีดีมากเลยนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นจริงดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จับยืนคู่กับคานาวาโร่และก็แผนนะครับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นาโร่นะครับตอนนี้อาจจะต้องไปลองกันในโหมด Manager สักหน่อยนะครับดูดูการแท็กการอะไรของเขาหน่อยว่ามัน work ไหมนะครับไปดูกันฮะ ไป ไหนโหมด Manager ฮะตอนนี้ลงมาที่เจ็ดดาวตอนแรกนะครับที่หลายคนถามว่าพี่ขึ้นไปสิบหกดาวแล้วทำไมลงมาเจ็ดดาวเหมือนเดิมจริงๆคือผมไปทดลองตัวหนึ่งนะครับ ไปทดลองนักเตะใน Manager นี่แหละแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับมันก็ลดดาวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะได้การรีวิวให้แต่ละคนได้รับชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับในเกมแรกนะครับนี่นะครับ
Wow.
ซี บี มาใหม่ดูซิว่าหลังเราจะแน่นปักขึ้นหรือเปล่านะครับเทคนิคยังใช้เทคนิคเดิมที่เคยให้กันไปนะครับอย่าเคยให้กันไปนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่าลองไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมครับว่าจะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยฮะ แพ้ชนะไม่ว่ากันนะครับดูแค่ว่าการเล่นหรือว่าการบล็อกอะไรของเขาเนี่ยมันดีขึ้นมากแค่ไหนนะครับ จะได้ประกอบการตัดสินใจว่าจะยอมเสียตังค์ซื้อพาร์ทหรือเปล่าแต่จริงๆมันคุ้มนะฮะซื้อพาร์ทมาเราก็ได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี point นะครับซึ่งเอาไปเปิดการ์ดได้นะครับ เฟี้ยวๆเลย อ่ะมาดูนะฮะ และฝั่งเขาเป็นฝั่งขึ้นเกมก่อนนะครับโอ้โหเป็นฟอลเลอร์ครับเขาจับมือมาเราก็ต้องจับมือตอบ อ่า manager ก็ต้องจับมือกันหน่อยฮะ กิมมิดฮะ นี่ดูโอ้โหดูฮะ เดวี่เราก็ยังอ่าทำงานได้ work อยู่นะตอนนี้นะ แล้วทุ่มไกลมาครับนี่เลยครับโรดี้ ไปครับแกริตเบลฮะ แล้วกาก้าครับยังไงครับแกริตเบลล้ำหน้าอยู่ไม่จ่ายนะครับมาที่กุลลิตนะฮะ กุลลิตยังไงโอ้โหจะเล่นเองครับเล่นไม่ได้ครับขอดูเทคนิคนิดนึงครับบางทีเทคนิคมันไม่ยอมมาโอเคมารู้เรื่อง ทีมถูกต้อง อ่ะฟอลเลอร์ฮะฟอลเลอร์นี่ก็น่าอยากได้เหมือนกันนะเพราะแต้มแรกก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับตัวนี้แต้มแรกอยู่ห้าร้อยหรือหกร้อยไม่แน่ใจ เอาละเปิดโยนไกลมาตรงนี้ปุ๊บติดฟิมปงแล้วโอ้โห ดี เค อาร์ ยังเซฟไม่ได้ฮะ ยังไม่เห็นความโหดของ Beckenbauer นะครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ Beckenbauer ครับนี่ฮะเป็นไงฮะมีให้เห็นมีให้เห็นนะโอ้โหนี่ก็จับมือมาเลยฮะนี่เราต้องตบมือให้ไป <laughs> เอาฮะพอสโคครับจ่ายข้ามมากิมิดครับ จ่ายเข้ากลางมาที่ใครกันหนาดิมาเรีย แล้วเจ้าหัวเพลิงลูกนี้โอ้โหโยนสวยเกินฮะต้องยอมรับลูกนี้ถ้าพอสโคได้เปิดโมงนี่ผมบอกเลยว่าย่อยยับนะครับไม่ว่าจะโหมด Manager หรือโหมด เอช ทู เอช นะอันนี้ต้องยอมรับเลยตัวนี้เพราะผมใช้อยู่ในดีลองนะผมใช้อยู่ในดีลองแล้วค่อนข้างเก่งมากนี่ฮะดูการเปิดโยนไปโอ้โหแจ่มๆเลยครับนี่ครับเซฟ ไปสุดแขนนะสุดนิ้วของ ดี เค อาร์ พอดีนะครับ อ่ะ เวลายังไม่หมดนะเราต้องมาลุยกันต่อนะครับสไลเดอร์ครับจ่ายมาที่แกริตเบลแล้วโรดี้ฮะหักหลบมาแล้วจ่ายสั้นๆแบบนี้นี่ฮะถ้าเราไม่ได้อัพการส่งมันก็จะส่งบอลประมาณนี้นะครับ <laughs> ส่งสั้นๆใกล้ๆอย่างนี้นะครับแกริตเบลฮะนี่ลูกรักผมนะครับแลกเปลี่ยนมาแต่กิจก่อนนะครับแล้วสไลเดอร์ตัวเล็กๆไม่ได้ครับแล้วโอ้ยคุณลิดฮะ ตั้งใจว่าคุณลิดน่าจะได้บอลแล้วโรดี้ครับยังแจ๋วอยู่ไหมครับโอ้โหแล้วติดเซฟฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นร้อยเจ็ดที่ผมยังใช้อยู่แล้วมันค่อนข้างดีนะทุกคนนะ โรดี้หม่งฮะแล้วกุลิตยังไงครับไม่ถึงแล้วตกมาที่เบลแล้วเบลซัดติดบล็อกอีกฮะโอ้โห เรียกว่ากองหลังเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วสาดบอลทิ้งมาครับ โอ้โหแล้วกรรมการเป่าหมดครึ่งแรกไปอย่างง่ายดายฮะทุกคน โอ้โหจบง่ายไปหรือเปล่าแบบนี้ เอาแล้วครับ มาดูกันต่อฮะ ไปครับเบโล แล้วก็ฟิมปงฮะ แม่ฟิมปงนี่ยังใช้ยาวอยู่นะยังเป็นเม็ดแดงด้วยนะครับ ก็ยังเก่งอยู่ครับ รอโอกาสนะมีร่างใหญ่ๆมาก็น่าจะแลกนะครับเอาละเบลยิงตามน้ำโอ้โหแต่ไม่ได้หันมองประตูฮะแล้วมันเหมือนจะเป็นล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้โหแล้วล้ำหน้าจริงๆนะดูจังหวะนี้โอ้โหจ่ายเข้าไปนะครับแล้วก็ นี่ฮะกลับตัวยิงเลยแต่ก็ยังติดกองหลังติดบล็อกเขาอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ากองหลังของเราจะโหดแบบนี้หรือเปล่าถ้าเขาหลุดมานะ เอาแล้วแล้วขึ้นเกมฝั่งเขามาอีกครั้งนะครับเปิดโยนไกลเข้ามาครับอือหืออย่างเงี้ยยังอยู่ที่เดวี่แล้วจ่ายลุกเข้ามาเลยครับบอลอยู่ที่แกริเบลแล้วจ่ายลงไปที่กุลิตครับแล้วยังไงครับโอ้โหแล้วกิมิทฮะ ยังตัดบอลไว้ได้ฮะทุกคนเรียกว่าแข็งจริงนะกองหลังเขา Beckenbauer ฮะได้บอล จ่ายมาที่สไนเดอร์ครับสไนเดอร์เอาเยอะจะไปซ้ายหรือไปขวา เดวี่ขึ้นมาที่สไนเดอร์แล้วยังไงครับสไนเดอร์ส่งมาที่กุลิตอีกรอบฮะแล้วกุลิตนะฮะเลี้ยงบอลพลาดหรือเปล่าพลาดหรือเปล่าไม่พลาดนะครับ กุลิตนี่เลี้ยงบอลพลาดตลอดนะครับ แอบแอบเจียแอบเจียนิดนึง กุลิตนี่ต้องบอกว่าถ้าได้ยิงก็คมๆอยู่ เอาละครับเดวี่จะดักไว้ได้หรือเปล่า ไอ้ตัวนี้มันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับเจ้าหัวเพลิง ต้องบอกว่ามันเก่งนะมันเก่งทุกโหมดจริงๆนะครับตัวนี้ยอมรับว่าตัวเองก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วค่อนข้างที่จะถูกใจและชอบมันมากด้วยนะครับ เอาละครับกาก้าครับนี่ฮะลูกรักผมยังอยู่ยังใช้งานได้ดียังจ่ายบอลได้สวยนะครับยิ่ง head to head นี่ยิ่งแจ่มเลยแล้วยิงไกลลูกนี้ครับแล้วออกนอกกรอบไปฮะโอ้โหโอกาสจะตามทัน คงยากแล้วนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดต้องมาลุ้นกันอีกทีฮะ อ่า มาดูครับ เอาละครับแกริเบลเปลี่ยนเป็นอ่าเชฟเชนโก้เข้ามานะครับแล้วโอ้โหมีการชนกันนิดนึงฮะ ฟิมปงกับคันนาวาโล โอ้โหหลุดกรอบไปแล้วลูกนี้คิดว่าจะเป็นลูกลูกที่สองซะแล้วนะครับ เอาละเปลี่ยนเชฟเชนโก้เข้ามาครับ มาดูกันซิว่าพลังงานแต่ละตัวก็ยังได้ยืดหยุ่นนะยังได้ยืดหยุ่นเดี๋ยวต้องโรดี้ไม่ค่อยได้ยิงต้องเปลี่ยนออกหน่อยนะครับ แล้วก็ เมสซี่เข้ามาแทนเลยครับ อ่ะกาก้าของเรายังอยู่ครับเปลี่ยนแทนสไนเดอร์ฮะจริงอยากเปลี่ยนกาก้าออกมากกว่านะครับแต่ว่าโอ้โหหมดเวลาซะก่อนนะครับต้องยอมรับนะว่าฝั่งนู้นก็ค่อนข้างที่จะกองหลังค่อนข้างดีนะครับกองหลังค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาดูกันอีกเกมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะดูซิว่ามันจะ มีการบล็อกยังไงเพราะเรายังไม่ได้เห็นนะครับว่า นักเตะ ซี บี ของเราเนี่ย Beckenbauer เราเนี่ยมันโหดหรือเปล่านะยังไม่ได้เห็นความโหดนะขออีกสักเกมแล้วกันนะ อ่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ อ่ะ มาดูนะครับ ขอเปลี่ยนฝั่งหน่อยครับอาคานาวาโร่ไว้ฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนฝั่งดูครับ นักเตะมันสามารถโยกย้ายได้นะครับ เปลี่ยนฝั่งดูนะครับ แล้วก็เทคนิคเท่าที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะลดความเร็วลงหนึ่งตอนนะครับ อันนี้เป็นอ่าเทคนิคที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้กับแผนตัวเองนะครับ ตัวไหนที่มันเกิน ตัวไหนที่มันทำงานเร็วไปนะครับ ก็ลดความเร็วลงนะครับ ตัวไหนที่มันจ่ายบอลพลาดบ่อยๆ ก็ลดการจ่ายบอลลงแค่นั้นเองนะครับ การเอาเทคนิคไปใช้ไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่ะ มาดูซิว่าเราจะสามารถทวงดาวของเราคืนมาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้เห็นอ่าตัว ซี บี Beckenbauer ของเรานี่ตัดบอลโชว์ไปดอกหนึ่งนะฮะก็ถือว่า พอมีให้เห็นนะ พอมีให้เห็น มาดูกันอีกหนึ่งเกมฮะ โอ้โห ดูที่แผนเขาครับ มาในแผน สี่ สอง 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 นะครับ แผน ซี อี เอ็ม สองตัวนี่ ผมก็ใช้บ่อยนะครับ แต่หลักๆก็เปลี่ยนมาใช้ สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่รู้สึกว่ามันเฟี้ยว มันเฟี้ยว อ่ะ มาดูครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นเกมฝั่งเขาครับ เชเชนโก้จ่ายเข้ามา โซกาเตสอะโอ้โซกาเตสร่างนี้น่ากลัวครับ เมเนเจอร์ เชเชนโก้ครับ เทพเมเนเจอร์ของจริงตัวนี้ อ่าเดวี่ครับ ยังติดเดวี่แล้ว ยังไงครับ นี่ Beckenbauer โหม่งทิ้งไปครับ โอ้โห มีสกัดให้เห็นนะ อะไรฮะ ล้ำหน้าหรือฟาวล์ น่าจะล้ำหน้า โอ้โห ดูจังหวะนี้ฮะ โอ้โห ก็เล่นไปยืนข้างหลังแบบนั้นนะ ก็ต้อง ต้องฟาวล์อยู่แล้วนะครับ Beckenbauer ครับ โอ้โห โหม่งตัดออกมาได้ครับ มีให้เห็นนะฮะ เปิดยาวมาฝั่งนี้ครับ แกริเบลว่าไงฮะ ต้องบอกว่าแกริเบลผมยังไม่ได้เม็ด ยังไม่ได้ตีขึ้นเม็ดส้มนะครับ เดี๋ยวต้องรอ รอจังหวะดีๆก่อน เม็ดแดงมันยังเก่งอยู่ครับ ผมก็เลยไม่อยากตีขึ้นส้มนะ กลัวหลอน <laughs> เคยไหมครับที่ว่าเก่งเม็ดนึงเก่งแล้วไม่อยากตีขึ้นนะ กลัวมันหลอน เอาละครับ โซกาเตสนะ จ่ายทะลุช่องยาวขึ้นมาที่เชฟเชนโก้แล้วเปิดยาวขึ้นไปเข้าหัวไหมแล้ว Beckenbauer อีกแล้วฮะ โอ้โห แล้วบอกว่าแย่งโหม่งได้ตลอดนะ แล้วนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นกองหลังที่พอเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นนะครับ เอาละครับ กาก้า มีให้ลุ้นหรือเปล่า กาก้า กาก้ามีลุ้นแล้วเบล โอ้โห มาไม่ทันนะ แล้วจ่ายแบบนี้ เสียของฮะ จ่ายทิ้งจ่ายขว้างนะตอนนี้ <laughs> เอาแล้ว อาจจะยังไม่ชินนะ เนื่องจากนักเตะใหม่เข้าทีมนะ อาจจะยังไม่จูนกันเท่าไหร่ฮะ มันเหมือนชีวิตจริงไง อ่า ตัวใหม่มาอาจจะยังไม่จูนกันเท่าไหร่นะ กุลิตฮะ แล้วคืนมาที่เดวี่ จ่ายเข้ากลางไปที่โรดี้ แล้วคืนไป เบลฮะ จะยิงเองไหม แล้วจ่ายมาที่ เอาละครับ เบโล จ่ายเข้ากลาง ยังไงครับ โรดี้ หักไหม แล้วจ่ายเข้ากลาง กาก้าว่างๆอยู่แล้ว สับลูกดี โอ้โห เข้าสามเหลี่ยม แล้วกาก้านะครับ ซัดไปก่อนลูกแรก เนี่ย เอาละครับ มีให้เห็นนะครับ มีให้เห็น นี่แค่เปลี่ยนสลับตำแหน่งกองหลังนี่เกมเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ลดอ่าเทคนิคลงเม็ดหนึ่งเห็นไหมฮะ การลดเทคนิคลงเม็ดหนึ่งนะครับ อ่า มันอยู่ที่การเล่นของนักเตะในทีมนั้นๆด้วยนะครับ ว่าการเล่นมันเร็วไปไหม ถ้าการเล่นมันเร็วไปส่งบอลพลาดบ่อยนี่รีบไปลดเลยนะครับ ต้องลดลงนะครับ อ่า เราลดมามาดูครับว่าเราจะสามารถครองบอลได้แค่ไหนนะครับ ตอนนี้ อ่า เรานำหนึ่งหนึ่งลูกนะครับ ก็ค่อนข้างอุ่นใจนะครับ แต่ว่าครึ่งแรกนะครับ ต้องรอก่อน อื้อหือ แล้วออกหลังไปฮะ เอาละมาดูอ้าวมีการฟาวล์เหรอ ทำไมผมไม่รู้ โอ้โหเกือบเหมือนกันครับจังหวะเดวี่โมงเมื่อกี้แล้วขว้างบอลออกด้านข้างไปครับที่เห็นกาก้ายืนอยู่แล้วฟิมปงฮะขึ้นสูงอีกแล้วครับท่าน ฟิมปงจ่ายเข้ามาที่ปีโลปีโลจ่ายเข้ากลางมาแล้วหมดเวลาครึ่งแรกนะเรานำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเอาละครับมีให้เห็นแล้วงานนี้มาดูซิว่าจะมีลูกที่สองให้เห็นไหมนะครับแล้วก็ อาจจะโดนตีเสมอหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะฮะ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าเห็น Beckenbauer ได้สกัดบอล ส่งยาวไปด้านข้างครับโรดี้ฮะ อือดูฮะ โรดี้ฮะ โรดี้ครับครองบอลแล้วจ่ายไปที่กุลิตกุลิตจ่ายส่งยาวไปที่แกเรตเบลแล้วเบลจ่ายคืนไปที่กุลิตนะฮะแล้วยังไงฮะกุลิตจะพลาดอีกไหมไม่พลาดนะแล้วคืนมาที่แกเรตเบลจะเปิดบอลไหมลูกนี้ ไม่อยากให้เปิดเลยนะครับโอ้โหแต่เปิดมาครับแล้วอยู่ที่โรดี้ยังไงครับหลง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 ลืมลืมแล้วล้มในเขตโทษยังไงโอ้โห ยังไงฮะโอ้โหแล้วไม่ได้อะไรฮะเนื่องจากเราครองบอลนะ แต่จริงๆแล้วเหมือนเราสะดุดบอลนะครับแต่ว่า โอกาสลูกเมื่อกี้นะครับ โอ้โหแล้วกาก้าสับทิ้งไปเลยฮะโอ้โหไม่พอใจฮะจังหวะที่แบบกรรมการไม่เป่าให้นะ โอ้โหแล้วตัวทำเกมล้มในเขตโทษนะจังหวะเมื่อกี้มีมีให้เสียวนะครับ เอาละครับแกเรตเบลฝั่งเขาครับ แหมแกเรตเบลทั้งคู่ครับแล้วจิ้มบอลไปที่เชฟเชนโก้นะครับไปไม่น่ารอดนะครับนี่ครับโจแบ็คเคิลของเรา เจาะไว้ได้ครับ เอาละครับแกเรตเบลครับ นี่ครับคืนมาแล้วแกเรตเบลส่องกลับไปที่กุลิตอีกแล้วฮะแล้วกุลิตโอ้โหจ่ายย้อยๆมาฮะกะจะทะลุช่องแต่ไม่มีใครขึ้นเกมฮะ ตอนนี้เวลานับถอยหลังอยู่ที่นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วฮะ เอาละครับมาอยู่ที่แผงหลังของเราอีกครั้งหนึ่งฮะ ตอนนี้อยากให้เขาบุกมากๆนะครับเนื่องจากเราจะดูศักยภาพของ ซี บี ของเรานะครับเสียประตูไม่ว่าดูศักยภาพไว้ก่อน เอาละครับ มาเจอที่ ของหลังของเราแล้วเปิดยาวมาลูกนี้ครับยังไงฮะโอ้โหแกเรตเบลโอ้โหแล้วเปิดให้โหม่งเน้นๆอย่างนี้ฮะก็จบข่าวดิฮะ โอ้โหจังหวะมันเจาะเหมาะเดาะหรือเกินนะครับแล้วก็แบ็คเคนเจอประตูของเราเบียดกันไว้อีกนะครับจังหวะมันไม่ได้นะครับ เป็นลูกเปิดข้ามหัวมาแล้วฮะต้องยอมลูกนี้ อู้แล้วมันจ่อๆเหลือเกินนะเราก็เปลี่ยนเข้าไปบ้างครับไม่รู้ทันหรือเปล่า เอาละครับ กาก้าครับหาช่องกาก้าหาช่องฮะ จ่ายเบาๆมานี่แล้วฟิมปงเหวอครับแล้วหมดเวลาเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ ก็ยังชนะไม่ได้ฮะเป็นเป็นลูกที่แบบว่า โดนล็อกนาทีทุกทีเลยครับไม่รู้ล็อกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่วันนี้ได้ลองแล้วนะน่าจะเฟี้ยวอยู่แหละแบ็คเคิลนะครับดูจากการแท็กการอะไรหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ทำให้หลังดีขึ้นเยอะอยู่นะเออดูว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าเรื่องลูกอ่าอากาศอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ก็มีพลาดบ้างต้องมีพลาดบ้างนะครับลูกลูกอากาศนะครับ ก็ เสียไปหนึ่งดาวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นเก็บเอาใน live stream แล้วกันนะครับ ว่าดาวผมจะ <laughs> ลดลงไปกว่านี้หรือว่าจะขึ้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้มาทดสอบให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนนะครับ ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะมันคุ้มว่ะก็ลองเอาไปแท็กดูนะครับ ลองเอาไปแลกเปลี่ยนดูนะครับ ส่วนตัวผมบอกว่าคุ้มแน่ๆนะครับ นี่ครับได้ร้อยสิบมาแล้วก็โอ้โหขึ้นเม็ดส้มแล้วปฏิเสธไม่ได้เพราะมันไม่มีขายนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองนะครับว่าเอาไปยืนตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ตำแหน่ง ซี เอ็ม จะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีโอกาสยิงให้เห็นไหม หรือจะมีโอกาสเกมรับได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ต้องบอกว่า โดยรวมนะครับก็ ให้ แปดจุดแปด เต็มสิบ แล้วกัน แปด เต็มสิบ นะ เนื่องจากส่วนสูงแหละไม่ได้นะครับ ส่วนสูงไม่ได้เลยนะครับ อ่าส่วนอีกหนึ่งที่ตัดไปก็ผมรู้สึกว่า อย่างว่ามันเป็นนักเตะที่เล่น ซี ดี เอ็ม มาซะส่วนใหญ่นะครับ ซี บี ลงมาน้อยก็นี่แหละครับข้อเสียของมัน ส่วนข้อดีคือ work rate อ่าคุณสมบัตินะครับ แล้วก็พลังงาน แล้วก็ฝีเท้าค่อนข้างที่จะดีหมดเลยนะครับ Head to Head ผมคิดว่าน่าจะเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหน รีวิวแบบจริงใจ รีวิวแบบไม่เอาคัดที่ดีมาลง รีวิวแบบจริงใจต้องรีวิวแบบนี้แหละนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่จะเติมพาร์ทคุกกี้แลนด์ราคาถูกนะครับ ลองไปเติมคุกกี้แลนด์กันดูนะครับ บอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ สะดวกปลอดภัยการันตีโดยมิสเตอร์ภูมิเก้าเก้านะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เอ้ย พบกันใหม่วันหน้านะ สัปดาห์หน้ายาวไป พบกันใหม่วันหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ